สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับวันนี้จะเจอกันอีก คลิปหนึ่งนะครับวันนี้หยิบเอาเรื่องราวของการที่จะ เจาะเพนียดนะครับฝากไปถึงหลายท่านที่ สั่ง ส้าวนะครับ ส้าวแบบนี้ เป็นรุ่น All in One นะครับรุ่นนี้ใส่ได้กับทุกรุ่นนะครับมีทั้งแบบที่เจาะสกรูแล้วก็ที่ใส่สลักนะครับแต่ปัญหามันจะเกิดนะครับคือ เพนียดที่ท่านมีอยู่หรือท่านสั่งมาบางทีปัญหามันก็คือ อกเพนียดฮะ จะบางจะหนาจะสูงจะต่ำไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งรูที่เจาะไปให้เนี่ย เป็นรูที่ เจาะไว้เผื่อนะครับแต่เพนียดบางตัวก็จะมีเจาะรูมาแล้วแต่ว่าไม่ตรงฮะอย่างสมมุติว่าตัวนี้เป็นอกเพนียดเก่านะครับ ที่เอามาทำก็จะมีรูเจาะเนี้ยใส่สลักนะครับ ใส่เงี้ยก็ไม่ได้ไงก็ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่ตรงทีนี้จำเป็นต้องเจาะใหม่ครับเจาะใหม่ก็เลยต้องเอา ตรงนี้ คลิปนี้ถือว่าเป็นการ แนะนำวิธีแล้วกันนะครับวิธีในการที่จะเจาะ ก่อนอื่นนะครับเพนียดเราอันนี้คือตัวที่ ลงไปวันนั้นนะครับที่ทำให้เสร็จแล้วก็เตรียมส่งลูกค้าตอนนี้ทำเสร็จ อาจจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทำสีอะไรเรียบร้อย พัน เชือกพันอะไรเรียบร้อยเก็บงานน่าจะโอเคแล้วครับตอนนี้ พร้อมส่งแล้วก็พี่เขาเอาหัวด้วยก็จะเจาะหัวไปให้ก็ถือว่าเป็นการทำคลิปไปในตัวนะฮะก็จะได้แบ่งความ รู้ ถ้าท่านไหนที่รู้แล้วก็ต้อง ขออภัยนะครับฝากสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับท่านที่ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าถ้าในลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเพนียดที่ขึ้นกรงแล้วยากนะครับแต่ถ้าเป็น คอนเพนียดที่ยังไม่ได้ ใส่ อกเพนียดที่ยังไม่ได้ใส่ กรงที่ยังไม่ขึ้นกรงอ่ะจะเจาะได้ก่อนแต่ปัญหามันก็คือพอสั่งส้าวไป รูที่มีอยู่ที่หัวส้าวก็จะไม่ตรงอีกนั่นคือปัญหาที่เกิดนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากด้วยนิดนึงอันนี้เป็นถือว่าเป็น แทคติกอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะใช้กับไม้ส้าวนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก่อนที่จะเจาะนะครับให้ชั่งเพนียดดูนิดนึงนะฮะ ที่ผมใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับที่ใส่เทปพันเข้าไปเพราะว่าเผื่อน้ำหนักนกนะฮะอันนี้คือเผื่อน้ำหนักนกเวลาเราใช้งานจริงเผื่อน้ำหนักนกที่อยู่ในกรง ลองดูลองหาไม้หรือคานอะไรก็ได้นะครับชั่งดู ถ้าอย่างนี้มันเอ็นหน้าถ้าเราจะเจาะตำแหน่งนี้คือน้ำหนักจะทิ้งไปด้านหน้านะครับ เราก็ชั่งมาดูลองดูอันนี้เอ็นหลังนะครับ ลองหาอะไรก็ได้เอาก้ำกึ่งไม่ต้องเป๊ะๆมากก็ได้แต่ว่าให้ใกล้เคียงที่สุดนะฮะ ตำแหน่งน่าจะอยู่ประมาณนี้ นะฮะ ใกล้เคียงเนี่ยฮะ กระดกประมาณนี้ช่วงอยู่ประมาณคันฟาดแต่คันฟาดยังไงเจาะไม่ได้นะครับ เจาะไม่ได้เราก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งเหลือน่าจะเป็นช่องประมาณนี้ ตรงนี้นะครับ เราก็ เอาตัวนี้ เข้าไปเทียบนะครับ เทียบเข้าไปนี่ทำไว้คือแน่นอนครับปัญหาที่เกิดเนี่ยเมื่อคืนผมก็เห็น ท่านหนึ่งลงคลิปนะครับในกลุ่ม เจอปัญหาที่ว่าอกเพนียด มันเล็กกว่า ตัวแป้นรับ ตัวสลักนะครับจะทำยังไงเพราะว่าใส่เข้าไปแล้วมันโยกเยกอย่างนี้นะครับ ลองดูครับว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหมนะครับตอนนี้ถือว่าได้ศูนย์นะครับได้ตำแหน่งที่น่าจะโอเคแต่อย่างว่านะครับทางผม ถ้าไม่ต้องเจาะสลักก็คือ สกรูยึดได้เลยนะครับแน่นแน่นอนนะฟิตเปี้ยเลยนะสกรู2ตัวแป้นรับประมาณ10 เซนนะครับ คือยังไงก็ไม่ดิ้น ปัญหาของเพนียดโยกไม่มีฮะแต่ตอนนี้ก็คือจะทำไว้เผื่อให้ก็คือจะเจาะไปด้วย แล้วทีนี้ แน่นอนครับ ดอกสว่านทั่วไป ดอกสว่านทั่วไปที่เรา ใช้กันอยู่ นะพวกอย่างนี้ ดอกสั้นๆเนี่ยอย่างเงี้ย เข้าไม่ถึงแน่นอนครับลึกมาก ทีนี้เราก็ต้องหาวิธีครับ อันนี้ก็เอาอันนี้เป็นลวดสปริง คันล่มเก่านะครับคันล่มเป็น แล้วก็มา เจียปลายออกนิดนึงนะครับไม่ให้มันใหญ่มากเพราะคันล่มสปริงรุ่นนี้ก็จะใหญ่แต่มันแล้วแต่เบอร์นะครับใช้ลวดใช้อะไรก็ได้ที่แข็งที่เหล็กอะไรก็ได้แล้วก็มาแต่งเอากับว่ารูไม่ให้มันใหญ่มากเกินไป เนี่ยครับถ้าอย่างนี้เราจะแทงเข้าไปได้นะครับ เราจะแทงเข้าไปได้ เพราะถ้างั้นเราจะหมดสิทธิ์ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเราจะแทงถึง นะฮะ นี่ครับ เราเจียปลายนิดนึงดูว่าเราจะเอารู บนหรือล่างนะครับ แทงให้ทะลุเลยอันนี้เราจะลองเจาะรูบนนะน่าจะใส่ได้สะดวกกว่าเพราะว่าถ้าข้างล่างนี้อาจจะเบียด แป้นบางทีอาจจะทำให้อกเพนียดแตกได้นะครับ เจาะเลยครับเจาะให้ทะลุฝั่งนั้นนะครับ โอเคครับเป็นไงครับพี่น้อง นี่ทะลุเลย รูตรงเป๊ะเลยนะครับลองดูว่า ถ้าเราใส่เข้าไปแล้วใส่สลักเข้าไปจะเป็นยังไง อันนี้คือเราเจียปลายแล้วเป็นคันของ อกเพนียดตัวนี้เป็นของเป็นอกประดู่นะครับก็เลย แข็งนิดนึงควันขึ้นเลยนะครับ ถ้าเราใส่สลักเข้าไปนะครับ อันนี้ใส่สลักเล็กเข้าไปลองดู ใส่สลักเข้าไปจะเป็นยังไง มันจะแน่นไหมนะครับ โอเคเลยนะครับ โอเคเลยนะครับ ตัวสลักเนี่ยถ้าเราเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็ต้องแก้ด้วยการทำห่วงสลักให้ยาวนิดนึงให้ใหญ่นิดนึงเพื่อที่จะจับง่ายนะครับเดี๋ยวจะทำตัวนี้จะทำแก้ไปให้ด้วยนะครับ ให้มันจับให้เราจับ เสียบเข้าได้ง่ายๆนะครับ ตัวที่เป็นทำมาทำสลักนี่เราต้องดูด้วยนะครับ ว่าเราจะใช้เหล็กใช้ลวดขนาดไหนที่ทำสลักนะครับ ถ้าในลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องทำ สลักให้โค้งมากขึ้น เพื่อที่จะให้เรามีพื้นที่ในการจับนะครับ ในการจับสลักแล้วก็ล็อกเข้าไป นะครับง่ายๆอันนี้ถือว่า อันนี้ทั้งที่มันดิ้นนะครับดิ้นมากเลยถ้าใส่เข้าไปถ้าเจาะไม่แน่นนี่ถ้าไม่ตรงรูจริงๆเนี่ยดิ้นเลยนะฮะ ใส่เข้าไปอย่างนี้จับได้ง่าย นะครับเรียบร้อย หน่อยนึงนะครับแต่ว่า เดี๋ยวจะหา ลวดตัวนี้ให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้ให้ฟิตหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่ไปนิดนึง ตัวใหญ่ไปเพราะว่าพื้นที่ของพะเนียดตัวนี้ คือทำเผื่อนกเขาชวาด้วยกรงซี่กรงก็เลยจะแคบเรานิ้วเราเข้ายากแต่อย่างเงี้ยแน่นครับนี่แหละฮะคืออย่างหนึ่งที่ทำเพราะว่าถ้าเราใส่สลักคือเราง่ายเวลาเราจะเปลี่ยนนะครับ เราก็ถอดแล้วก็ยกออกได้เลย นะฮะถอดออกได้เลยแล้วก็หรือว่าบางคนที่ไปต่อแบบคาราวานนะครับ ไปแบบคาราวานอาจจะต้องได้ใช้ ได้วางบนพื้นรถ วางกรงวางอะไรจะได้วางง่ายๆนะครับอย่างเงี้ยแต่ถ้าใส่หัวไปก็วางไม่ได้นะครับ ไปเจอลวดตัวนี้มานะครับน่าจะพอดีนะครับดูแล้วน่าจะพอดี เดี๋ยวลองดูว่ารูที่เราเจาะเข้าไปมัน ฟิตพอดีไหมนะครับกับลวดเบอร์นี้ ถ้ามันฟิตก็โอเคได้ นี่ลองเปลี่ยนตัวลวดตัวนำตัวนี้ให้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้พื้นที่ในการ จับน้อยเราก็ต้องทำตัวสลักให้โค้งใหญ่หน่อยนิดนึงนะฮะ เพื่อที่จะได้ ทำง่ายๆนะฮะจับเวลาเสียบสลักจะได้ทำง่ายๆ ไม่ต้องยัดเข้าไปลึกไม่ต้อง สอดนิ้วเข้าไป ลึกมากครับ น่าจะพอนะฮะ เดี๋ยวรอดูถ้าโอเคแล้วก็จะทำสีให้นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ครับ นี่ฮะได้ละประมาณนี้ ลองดูนะครับว่าจะโอเคไหมตัวนี้นะครับหัวตัวนี้เราจะใส่ตะขอเนี่ยไปหน้าหรือหลังก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ตอนที่เราใส่นะฮะถ้าเราจะเกาะ ด้านหลังเราก็ใส่อย่างนี้หรือว่าเราจะเกาะด้านหน้าก็ต้องอยู่นี้ต้องอยู่ที่พื้นที่ด้วยนะครับเราก็ถอดอย่างนี้สมมติว่าเกาะด้านหน้า ตำแหน่งก็ยังเป็นตำแหน่งเดิมนะครับรูเดิม นะครับ อย่างนี้แน่นครับอย่างนี้ได้แล้ว ได้แล้วนะครับได้แล้ว โอเคถ้างั้นก็ต้องใช้วิธีนี้เปลี่ยนสลักให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนสลักใหม่นะครับ อกเพนียดเล็กๆนะครับตัวนี้อกเพนียดเล็ก เพนียดเล็ก คือตัวแป้นรับตัวนี้แป้นตัวนี้ทำไว้1 นิ้วนะครับ แต่อกน่าจะประมาณสักเซนครึ่งนะฮะนิดเดียว ส่วนมากการใส่สลักแล้วจะมีปัญหา เพราะว่าคนใส่เข้าไปแล้วมันไม่ค่อยแน่นนะครับ เนี่ยฮะมันมีช่องว่าง หรือบางท่านก็อาจจะต้องใช้ ไม้เสริมนะครับไม้เสริมตรงนี้ให้มันแน่นมากขึ้นเสริมตรงช่วง อกเพนียดนะครับเสริม แต่บางคนก็คือไม่เสริมนะครับเอายังไงก็เอาอย่างนั้นเลย อยู่ที่การใช้งานอยู่ที่การประกอบนะครับ ที่สำคัญอยู่ที่ตอนเจาะเข้าไปด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โหแน่นแน่นปึ๊กเลย ที่ประตูกรงตัวนี้ทำแน่นนะ ทำแน่นแล้วก็แต่ว่าเป็นประตูล่างส่วนมากก็ปลอดภัยครับว่านกจะออกจะหลุด เวลาไปแล้วก็ดึงผ้าคลุมออกเงี้ยมันจะมีปัญหา นะฮะ เรียบร้อยครับ สลักเราก็ให้เหลือโผล่อย่างนี้นะครับ ให้เหลือโผล่อย่างนี้เราก็จะดึงออกง่ายนะครับ ถ้าอยากเสริมให้นั่นมากขึ้นก็คือ ใช้โฟมหรือว่าใช้ ผ้าหรือกระดาษบางๆก็ได้นะครับ ใส่แต่แน่นอนสุดก็คือ การ เจาะครับสกรู2ตัว สกรู2ตัวนะครับ ยึดตัวนี้ใส่กับ อกเพนียดได้เลยรับรองครับ โอเคฝากไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจ เพนียดครับสามารถที่จะ สั่งเข้ามาได้นะครับตอนนี้เริ่มทำตัวนี้ที่สภ.สตูลนะครับสั่งมาเดี๋ยวกำลังจะขึ้นให้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เตรียมส่งนะครับ ก็จะทำ ซี่ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งนกเขาชวาแล้วก็นกเขาใหญ่นะครับ รูปทรงก็ประมาณนี้กระทัดรัด 69 70 เซนประมาณนี้ฮะ69 เซน ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ทักทายกันเข้ามาดูแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจ หรือว่าจะเป็นส้าวต่อนกนะครับ ส้าวต่อหัว ตอนนี้หัวนะครับทำไว้เยอะเลยนะครับ นะฮะ กำลังเชื่อมอยู่ก็อีกหลายสิบหัวเหมือนกันครับ แล้วก็ที่เสร็จที่เตรียมส่งก็มีก็พร้อมนะครับ แต่ก็จะพยายามทยอยทำไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ใน คลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ